สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดป่าภูผาแดงนะคะบ้านห้วยหอมตำบลหนองคันนะคะอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะคะคราวนี้นะคะจิ๊บก็ยืนอยู่กับพี่ผู้ใหญ่นะคะแห่งวัดป่าภูผาแดงสวัสดีค่ะท่านผู้ใหญ่ค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวกับทางรายการหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับกับผมนายบุญธรรมกองเงินไอ้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านห้วยหอมตำบลหนองคันอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับตอนนี้ก็คือว่าที่วัดป่าภูผาแดงนะครับก็กำลังสร้างพระอุโบสถหรือว่าโบสถ์นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังขาดไอ้ทุนทรัพย์นะครับก็อยากขอเชิญชวนพี่น้องนะครับในหลายๆภาคส่วนหรือว่าประชาชนทั่วไปนะครับญาติธรรมได้ร่วมกันนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันสร้างพระอุโบสถในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะและที่ข้างหลังของเรานะคะก็คือโบสถ์นะคะที่กำลังก่อสร้างจริงๆเลยนะคะก็เดี๋ยวก็จะให้พี่ผู้ใหญ่นะคะพาน้องจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดป่าภูผาแดงบรรยากาศก็ร่มรื่นมาก
ครับ
และอีกอย่างนะคะก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายโดยเฉพาะที่ตรงนี้ที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างคะพี่
ที่ที่ตรงนี้ก็คือว่าที่วัดป่าภูผาแดงเนาะก็คือว่าตอนนี้ที่ท่องเที่ยวก็คือว่ามีไออานล้างม้าผาชูธงนะครับที่วัด
ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่ภูผาแดงของเรานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวทยอยมาเรื่อยๆแล้วก็มาขึ้นชมบรรยากาศเพราะว่าถ้าขึ้นไปข้างบนนะครับก็จะเห็นบรรยากาศของอำเภอภูหลวงสวยงามมากนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะพระอาทิตย์ขึ้นนะครับตอนเช้าอย่างเงี้ย ครับ
ค่ะ
แล้วก็แหล่งแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งนะครับผมก็อยากขอแนะนำนะครับในบ้านห้วยหอมหมู่ห้า ตำบลหนองคันอำเภอภูหลวงตอนนี้ก็คือว่ามีกลุ่มแม่บ้านเพราะว่าทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวในฤดูแล้งแก้งหลีที่แม่น้ำเลยขอเชิญมาเที่ยวนะครับเนาะที่บ้านห้วยหอมตำบลหนองคันอำเภอภูหลวงนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปกราบนมัสการพระอาจารย์นะคะว่าท่านจะบรรยายภายในวัดป่าภูผาแดงหรือว่าบรรยากาศหรือความเป็นมาของวัดก่อนจะมาเป็นวัดป่าภูผาแดงและการสร้างโบสถ์หลังนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่ผู้ใหญ่พาน้องจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดเดี๋ยวไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยค่ะไปค่ะ
ครับ ครับ
อาตมาภาพ ชื่อพระณัฐพงษ์ธนพโล อยู่วัดป่าภูผาแดง ขณะนี้ตอนนี้วัดเรา กำลังทำการก่อสร้าง พระอุโบสถ จึงอยากใคร่ขอเรียนเชิญ พ่อแม่พี่น้อง ศรัทธาสาธุชน ผู้ใจบุญทุกท่าน มาร่วมกันสร้างโบสถ์ พระอุโบสถณวัดป่าภูผาแดง วัดเราก็ จะมีกฐิน ในวันที่ สอง สาม พฤศจิกา พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ใกล้จะถึงนี้ แล้วก็มีบุญอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือบุญประจำปีในวัน ที่โอ้เจ็ดกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่แหละ ก็จะมีบุญประจำปีของวัดใคร ว่างมาร่วมทำบุญมาร่วมสร้างพระอุโบสถร่วมกันณวัดป่าภูผาแดงบ้านห้วยหอมตำบลหนองคันอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยจึงใคร่ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วม ทำบุญเด้ออาตมาก็ขออวยพรคณะศรัทธาญาติโยม ที่มาร่วมทำบุญกับวัดป่าภูผาแดงในครั้งนี้ ก็ขออ้างเอาคุณพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาดลบันดาลให้ทุกท่านอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครและขอให้มีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติครบถ้วนทุกประการดังพระบาลีที่ว่า อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตาโลธรรมาวดันติอายุวโนสุขังพลัง